สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันเกิดและสวัสดีปีใหม่สำหรับคนราศีมังกรและลัคนามังกรทุกๆท่าน พบกับช่อง YouTube Somma Taro เปิดไพ่ทายดวงเปิดศักราชใหม่ คลิปแรกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีชาวราศีมังกรลัคนามังกรทุกๆท่าน ส้มมะก็ถือโอกาสนี้กล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่และกล่าวคำว่าสุขสันต์วันเกิดสำหรับท่านที่เกิดในเดือนมกราคมทุกๆท่าน ชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรเข้ามาแล้ว อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกด Subscribe และคอมเมนต์ หรือแชร์คลิปนี้คนละหนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้กัน ขอให้มันเป็นการเริ่มต้นศักราชใหม่ให้ชาวราศีมังกรลัคนามังกร พบเจอแต่สิ่งที่ดีมีแต่ความสุขความเจริญ ปีนี้เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างอาจจะต้องจบลงและมีเกณฑ์ว่าจะได้เริ่มต้นใหม่ลงหลักฐานมั่นคงมีชีวิตที่ มั่นคงมากขึ้น เนื่องด้วยดาวพฤหัสบดีและ ดาวเสาร์สถิตอยู่เป็นเกษตราธิบดีตอนนี้ดาวเสาร์ให้พลังงานกับชาวราศีมังกร ส้มมะจะต้องบอกเลยว่าดวงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง สามารถรับฟังและรับชมประกอบการตัดสินใจได้ ดวงรายเดือนประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับปีนี้ตั้งแต่ต้นปีเดือนแรกของปี มีเกณฑ์เหตุการณ์เกิดขึ้นหลายๆอย่างแบบปุบปับฉับพลัน เหตุการณ์แบบปัจจุบันทันด่วนไม่ทันตั้งตัวอาจจะเริ่มเกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดที่ไม่คาดฝันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง โดยที่คุณไม่ได้ตั้งตัวมาก่อน เพราะฉะนั้นขอให้เตรียมตัวเตรียมใจตั้งสติ การเปลี่ยนแปลงครั้งเนี้ยมันอาจจะมีทั้งความสุขความสมหวังและมันอาจจะเกิดการพลัดพรากสูญเสียหรืออะไรบางอย่าง ประมาณว่ามีทั้งเรื่องสุขและเรื่องทุกข์เกิดขึ้นพร้อมกัน แต่สถานการณ์นี้จะเป็นจุดเปลี่ยน ดาวเสาร์มาแบบนี้บ่งบอกกับชาวราศีมังกรว่าอะไรที่ไม่ใช่จะออกจากชีวิตเราไป คนรักที่ไม่ใช่จำเป็นต้องจบ จำเป็นต้องเลิก ปัญหาที่คาราคาซังอยู่จำเป็นจะต้องจบ จะต้องเคลียร์ งานที่ทำอยู่ปัจจุบันถ้ามันไม่ดี หรือถ้ามันไม่ใช่งานที่ใช่สำหรับเรา มีเกณฑ์จะต้องเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานเกิดขึ้น อย่ากลัว ขอแค่คนราศีมังกรตั้งสติ อะไรจะเกิดให้มันเกิด ถ้ามันเกิดแล้วเปลี่ยนแปลงแล้วมันนำพาชีวิตเราไปในทิศทางที่ดีขึ้น ก็ให้มันเกิดจะดีกว่าเนาะ จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลากับสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง กับสิ่งที่มันไม่ถูกที่ถูกเวลา แล้วก็กับสิ่งที่มันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา การงานผู้หลักผู้ใหญ่มีเกณฑ์ให้การสนับสนุนช่วยเหลือคุณเป็นคนที่โชคดีอย่างหนึ่งสำหรับชาวราศีมังกรก็คือการได้รับความอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือเกื้อกูลผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความแนะนำที่ดีให้การแนะนำที่ดีให้ความรู้ที่ดีหรือผู้ใหญ่คอยเมตตาสนับสนุนช่วยเหลือตลอดหรืออีกนัยยะหนึ่งหมายถึงจะทำอะไรใดๆก็ตามมักมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือหรือเสนอตัวเข้ามาช่วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเกื้อกูลดีขอพรไหว้พระสิ่งใดจะสำเร็จสมหวังตามความมุ่งมา่ปรารถนาใครรอคอยงานใหม่มีเกณฑ์จะได้งานใหม่ใครอยากลาออกจากงานจะได้ลาออกจากงานสำเร็จสมหวังดังใจใครคาดหวังในเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์ลาภยศสรรเสริญตำแหน่งต่างๆขอแค่คุณมุ่งมั่นขยันและอดทนอัศวินขี่ไม้ขี่ม้าถือไม้เท้าเนี่ยหมายความว่า มุ่งมั่นขยันตั้งใจ กระตือรือร้นแล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณอยากจะได้การติดต่อค้าขายแดนไกลติดต่อต่างชาติต่างภาษาประสบความสำเร็จดีใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของครูบาอาจารย์หรืองานที่เกี่ยวข้องกับศาสนาหรืองานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาครูบาอาจารย์หรืองานราชการประสบความสำเร็จดีผู้รับเหมาก่อสร้างสร้างบ้านหรือรับจ้างตกแต่งภายในเดินระบบไฟหรือไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์หรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการขายอุปกรณ์ก่อสร้างหรือโยธาทั้งหลายทั้งปวงประสบความสำเร็จความสำเร็จครั้งนี้มันจะไม่ได้มาโดยง่ายแต่ถามว่าสำเร็จไหมสำเร็จ ในมือถือดาบปลายดาบมียอดมงกุฎถึงบอกคนราศีมังกรว่าขอให้มุ่งมั่นขอให้ตั้งใจแล้วมันมากับเจ็ดเจ็ดไม้เท้าเจ็ดไม้เท้าเนี่ยการเจรจาบางครั้งอาจจะตึงเครียดการพูดการเจรจาอาจจะเคี่ยวลากดินนิดนึงคู่แข่งของเราเขาก็แน่พอตัวเหมือนกันดังนั้นเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมอย่าใจร้อนอย่ามุทะลุวู่วามเรื่องบางเรื่องขยันตั้งใจมุ่งมั่นและทำให้เต็มที่เจ็ดไม้เท้ามากับหนึ่งดาบแบบนี้ต้องสู้ต้องลุยถึงจะชนะแล้วใจเย็นๆรู้จักใช้สมองให้มากกว่าใช้กำลังเพราะท้ายที่สุด The Tower เข้ามาเตือนบอกว่าถ้าวู่วามหรือใจร้อนบางทีอาจจะเสียหายได้อย่าชิงสุกก่อนหามหรือต้องรู้จักอดเปรี้ยวไว้กินหวานส่วนในเรื่องของเจ็ดดาบเนี่ยหมายถึงว่า สังคมมันโหดร้ายอย่าไว้ใจใครมากอยากจะบอกเลยว่าอย่าไว้ใจใครมากจนเกินไปเพราะว่าเจ็ดดาบมากับสิบดาบทำอะไรให้รอบคอบเอกสารสัญญาอะไรยังไงทำอะไรก็ตามอ่านให้ดีๆทบทวนให้ดีๆตรวจทานให้ดีๆทำงานก่อนจะส่งงานให้เจ้านายก่อนที่จะส่งงานให้ลูกค้าตรวจสอบตรวจเช็คดีๆสิบดาบหมายถึง การทำงานผิดพลาดต้องให้ระวังต้องให้รอบคอบ หรือให้ระมัดระวังเรื่องการถูกใส่ร้ายป้ายสีบางทีเนี่ยเราอาจจะเจอกับคนที่ปากหวานก้นเปรี้ยว หรือพวกที่ชอบทำอะไรลับหลัง เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากถูกหลอกถูกโกง ถูกทรยศหักหลัง ต้องรอบคอบ เรื่องเงินมีเกณฑ์จะมั่นคงการเงินราชินีถือเหรียญขึ้นกลางดวงชะตาแล้วสรุปออกมาเป็นหนึ่งเหรียญโชคลาภโชคดีในเรื่องของการเงิน คนทำการค้าจะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองเกินคาด แต่อาจจะมีในเรื่องของทุกขลาภเข้ามาเกี่ยวข้อง ทุกขลาภหมายถึงอาจจะต้องมีเรื่องเสียเงินเสียทองก่อน หรือถูกหลอกถูกโกงก่อน แล้วถึงจะได้เงินก้อน หรือจะมีโชคดี อาจจะต้องฟาดเคราะห์ด้วยอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับการเสียเงิน ดังนั้นให้รอบคอบ อย่าหาเรื่องเสียเงินโดยใช้เหตุ แต่ต้นปีนี้มีเกณฑ์จะได้เงินก้อน ใครที่ลงทุนทำอะไรไว้มีเกณฑ์จะได้รับเงินก้อนใหญ่โชคลาภโชคดี หรือบางคนที่มีเกณฑ์การสูญเสีย เช่นรถเสีย บ้านต้องเสียต้องซ่อมเลขทะเบียนรถเลขทะเบียนบ้านได้ใช้ ให้คุณอาจจะได้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่กับเลขบ้านเลขรถ หรือบางคนทุกขลาภอาจจะมาในรูปแบบของการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือ เล่นเลขอายุหรือวันเดือนปีเกิดของผู้ตายหรือคนตายจะให้โชค โดยรวมเรื่องเงินเนี่ยอย่าไว้ใจใครมาก อย่าให้ยืมเงินเลยดีที่สุดอย่าให้ใครยืมเงินดีที่สุด ส่วนใครชวนลงทุนทำอะไรคิดให้รอบคอบ ระมัดระวังพวกเนี้ยไม่เปิดเผยหรือสัญญาอะไรก็ตามที่มันดูลับลมคมใน มันดูมีเล่ห์เหลี่ยมหรือมันดูไม่ชัดเจนแล้วคุณสุ่มเสี่ยงจะเสียเปรียบจะถูกเอารัดเอาเปรียบ อย่าไปเซ็น หรือแม้แต่การเซ็นค้ำประกันให้ใคร อย่าหาเรื่องเดือดร้อน เพราะคุณจะเสียเงินโดยใช่เหตุ หรืออาจจะมีเรื่องของการถูกทรยศหักหลังถูกหลอกถูกโกง ในระยะนี้ ความลับก็เช่นกัน อย่าไปเปิดเผยความลับของตัวเองให้ใครฟังมากมายนะ มีอะไรเก็บไว้ในใจไม่ต้องเล่าให้ใครฟัง ถ้าจะเล่าให้ใครฟังขอเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้หรือเป็นคนที่อาวุโสกว่าคุณนะ ถึงจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ เพื่อนร่วมงานปากหวานก้นเปรี้ยวระมัดระวัง ส่วนความรักใครที่ไม่ใช่จะออกจากชีวิต อันนี้ไม่ได้แช่ง อันนี้ต้องบอกกับคนราศีมังกรเลยว่า ใครที่ไม่ใช่ตัวจริงจะมีเกณฑ์ออกจากชีวิตคุณไป ใครที่โกหกตอแหล ใครที่เจ้าชู้ ใครที่ซ่อนกิ๊ก ซ่อนรัก ลักซ้อน ซ่อนเงื่อนต่างๆ พวกเจ้าชู้ทั้งหลายจะโดนจับได้ เพราะ The Tower ฟ้าผ่าเปรี้ยงความลับแตกบ้านแตก ให้ระมัดระวังตรงนี้ให้ดี ถ้าคุณยังรักแฟนคนนี้อยู่ อย่าเจ้าชู้ อย่าหลายใจ และอย่านอกใจเด็ดขาด หรือบางคนที่ไว้ใจแฟนมากจนเกินไป ให้รู้จักฉลาดและมีเล่ห์เหลี่ยม ให้รู้เท่าทันคน เพราะว่าบางคนอาจจะมีเกณฑ์ตุ้มเมียน้อยเข้าบ้าน หรือมีเรื่องของการเปิดตัวหรืออะไรบางอย่าง หรือบางครั้งเนี่ยความลับอาจจะถูกเปิดเผย หรืออยู่ดีๆบางคนคบกันมาอยู่ดีๆ คุยกันมาอยู่ดีๆ ถูกเทกลางอากาศนะ สำหรับคนมีคู่ต้องเตือนอย่างหนึ่ง ให้ระมัดระวังเรื่องของการเลิกราหย่าร้างหรือสิ้นสุดความสัมพันธ์ แต่คนโสดมีเกณฑ์จะได้เจอความรักแบบปุบปับฉับพลันไม่ทันตั้งตัว อาจจะเป็นเพื่อนฝูงที่คบกันมานานแล้ว หรือเป็นคนรักเก่ากลับมาง้อขอคืนดี หรือเป็นคนที่มีวุฒิภาวะต่างจากคุณมาก เช่นอายุต่างกันมาก หรือความคิดเขาดูเป็นผู้ใหญ่แก่กว่าอายุมาก อาจจะเป็นพ่อม่าย อาจจะเป็นแม่ม่าย อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาก็ได้ แต่คนคนนี้ฐานะดีชาติตระกูลดีการศึกษาดี หรืออาจจะได้แฟนรวยสามีรวยภรรยารวย หรืออาจจะไปได้ลูกสาวเศรษฐี มีเกณฑ์จะได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องเตือนสำหรับคนราศีมังกรก็คือว่าให้ดูดีๆว่าคนคนนั้นเขามีอะไรลับลมคมในปิดบังซ่อนเร้นไหม เพราะอาจจะเจอคนเจ้าชู้ก็เป็นได้ ต่างชาติต่างภาษาพ่อค้าวานิชต่างๆ หรือข้าราชการเป็นด็อกเตอร์เป็นนักวิชาการอันนี้ก็ได้หมดเช่นกัน หรือผู้ชายอาจจะได้แฟนที่ใช้ชีวิตหรูอยู่สบายเป็นลูกคุณหนูคุณนายอะไรแบบนั้นนะ คนโสดดีแต่ให้ระมัดระวังคนมีเจ้าของ เพราะบางทีความไว้ใจอาจจะทำให้คุณถูกหลอกได้ อาจจะเจอคนมีเจ้าของ ส่วนคนมีคู่ระมัดระวังการถูกทรยศหักหลัง หรือความลับบางอย่างถูกเปิดเผย สุขภาพสำหรับชาวราศีมังกร สิ่งหนึ่งที่ต้องเตือนกันเลยก็คืออุบัติเหตุ อุบัติเหตุ ขับรถขับราอย่าใจร้อน อย่าวู่วาม เพราะ The Tower หมายถึงเรื่องของการเจ็บเนื้อเจ็บตัวจากอุบัติเหตุ แล้วคุณมีเกณฑ์ได้ล้มหมอนนอนเสื่อนะ มีเกณฑ์จะเจ็บหนัก มีเกณฑ์จะป่วยหนักตั้งแต่ต้นปี ชาวราศีมังกรดูแลสุขภาพให้ดี เจ็บหนักป่วยหนักอุบัติเหตุ หรือบางคนมีเกณฑ์ได้เข้าโรงพยาบาลผ่าตัดอะไรบางอย่าง ส่วนในเรื่องของกระดูกสันหลังกล้ามเนื้อต้นคอหลังไหล่ อันนี้ก็ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษ ดูซิว่ามันปวดมันอะไรยังไงธรรมดาหรือมันต้องไปทำกายภาพบำบัด อันนี้ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับหลังไหล่กล้ามเนื้อหลังไหล่เอว และอุบัติเหตุหรือเกี่ยวกับเรื่องของฟืนไฟ มันจะมีเรื่องให้เลือดตกยางออก เพราะฉะนั้นให้รอบคอบทำอะไรให้มีสติ ส่วนการบูชาพระรัตนตรัยจริงๆพระพุทธเจ้าเนี่ยปางประทานพร พระพุทธเจ้าปางประทานพร ปางมารวิชัย หรือเกี่ยวกับปางสมาธิทำอะไรให้คุณมีสติ แล้วทุกๆอย่างจะดีขึ้น ส่วนปีนี้ความสุขความสำเร็จความร่ำรวยเกิดขึ้น แต่อาจจะต้องจบกับอะไรบางอย่าง หรือสูญเสียอะไรบางอย่างก่อน แล้วมันถึงจะดีขึ้นตามลำดับ ทำบุญบำรุงค่าน้ำค่าไฟ หรือทำบุญที่เกี่ยวกับความเป็นความตาย ทำบุญโลงศพ ศพไร้ญาติ เกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์การแพทย์ หรือใครที่อยากจะมีฐานะที่มั่นคง อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของ การทำบุญเกี่ยวกับการซ่อมการสร้างการบูรณะ สร้างโบสถ์สร้างวัดสร้างวิหาร บูรณะซ่อมแซม หรือสร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียนเสริมดวง ความกระตือรือร้นจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ แล้วการที่คุณมีเล่ห์เหลี่ยมรู้เท่าทันคน อย่าเชื่อใครอย่าไว้ใจใครจะทำให้คุณอยู่รอดปลอดภัย เหนื่อยหน่อยแต่ประสบความสำเร็จ ต้องออกแรงต้องเสียเหงื่อจะประสบความสำเร็จ รู้ว่ามันไม่ง่าย แต่คุณทำได้แน่นอน สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชท Facebook Somma พยากรณ์ ฝากกด Subscribe กดติดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจให้กัน วันนี้ส้มมะลาไปก่อน สวัสดีค่ะ